แนะนำการใช้ไมโครนะครับ ตั้งมีดนะครับ ล็อกตัวนี้นะครับ เราล็อกค่าไปจากทางร้านแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องขยับนะครับ ลูกค้าจะใช้ก็คือสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้เวลาที่เราต้องการล็อกค่าไมโครนะครับ พอเราหมุนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าลูกค้าต้องการนะครับ ใช้มีดนะครับ ตั้งมีดที่ยี่สิบ ยี่สิบมิลนะครับ เราก็จะใส่มีดเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ เพื่อล็อกด้ามมีดไว้ ถ้าต้องการใช้ ยี่สิบ นะครับ เราจะหมุนไปที่ สิบ นะครับ นะครับ พอหมุน หมุน หมุนได้ค่าตรงนี้ สิบ แล้วนะครับ เราอ่านเลขบนนะครับ สิบ ตรงนี้นะครับ เราทำการล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการดันมีดออกไปนะครับ แล้วทำการล็อกมีดครับ ตรงนี้เราก็จะได้มีดที่มีคมกัด ยี่สิบ มิลนะครับ เวลาที่เราอ่านค่านะครับ เราจะต้องคูณด้วยสองนะครับ หมายถึงถ้าเราขยับมีดออกมา สิบ มิลนะครับ มันจะกินรอบวงนะครับ ยี่สิบ นะครับ มันจะคูณด้วยสองนะครับ เพราะมีดขยับออกไป สิบ มันก็จะกิน ยี่สิบ การอ่านค่านะครับ ก็คือเราใช้ค่าตัวบนกับค่าตัวล่างนะครับ ค่าตัวบนนะครับ แทนค่าคือ หนึ่ง มิลนะครับ ต่อ หนึ่ง ขีดนะครับ หนึ่ง ขีดนะครับ หนึ่ง ขีดตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มิลนะครับ เวลาที่เราอ่านตรงนี้นะครับ เลข สิบ นะครับ ก็คือ สิบ มิล สิบ มิลนะครับ เราจะต้องแปลค่าคูณสองครับ เป็น ยี่สิบ นะครับ